สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ ขุมพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ มีพลังอะไรกันบ้างพวกคุณ ไม้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอกนะคะ ก็เดี๋ยวแม่หมอจะเสนอฟูออไรท์สีเขียวนะคะ ก้อนนี้จะติดม่วงนิดหน่อยนะคะ layer ของเขา 1441 นะคะ ช่วงนี้ก็ถ้าอยากที่จะหาพลังงานเพื่อปรับสมดุลก็ฟูออไรท์ก้อนนี้เนี่ยฟูออไรท์ทั้งหมดนี่แหละคือดีมากๆเลย ตัวช่วยนะคะ ตัวช่วยเพื่อให้พวกเราทุกคนมีความสมดุลทางด้านอารมณ์ ได้มากหน่อยเนาะช่วงนี้เป็นอะไรที่ท้าทายอยู่เหมือนกันนะ ถ้าใครอยากหาตัวช่วยนะ พลังงานของพระแม่ธรณีนะคะ หินทุกชนิดคริสตัลทุกชนิดก็เกิดจากพลังงานของ Mother Earth พระแม่ธรณี แต่ก็จะตกผลึกแบบแตกต่างกันออกไปนะคะก้อนนี้ใหญ่หน่อยนะคะ 1441 ส่วน 2 ก้อนนั้นนะคะ 1221 นะคะ 1221 เดี๋ยวแม่หมอให้ดูก้อนที่ 2 เขาก็จะมี ความพิเศษของเขาแหละนะ มีมนต์เสน่ห์ มีมนต์ขลัง มีพลังงานที่ให้แม่หมอว่าให้ความสงบมากๆนะ โดยเฉพาะสีเขียวด้วยนะคะ มีติดบ้านไว้บ้าง <laughs> ติดไม้ติดมือไว้บ้างก็ช่วยได้นะ จริงๆแม่หมอแนะนำเลยนะ จะว่าแต่ แม่หมอก็จะขายของจริงๆก็อยากแนะนำพลังงานดีๆ อยากแนะนำสิ่งดีๆให้พวกคุณได้สบายใจมากขึ้นเนาะ นี่คือก้อนที่3นะคะ 1221 โอเค เรามาดูว่าขุมพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณคือเรื่องอะไร มาให้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอก ขอดูพลังงานของคุณ1ใบแล้วกันจากไพ่สำรับนี้ แต่ก่อนอื่นแม่หมอขอ เอาสำรับนี้ออกก่อนเพราะว่า โอ้หล่นแม่ <laughs> เพราะว่าเขาใหญ่มาก นะอันนี้เอาออกไว้ก่อน มาดูพลังงานของคุณ1ใบ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณ1ใบนะคะ พลังงานของคุณ คุณได้ไพ่ใบนี้เป็นอะไรที่ แม่หมอมองว่าคุณสวยงามนะ และไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งอ่ะ การดูดีดูหรูดูแพง พลังงานของตัวคุณในตอนนี้มีความมั่นคง มีความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ในจิตในใจ แล้วก็มีความเต็ม มากๆเลยนะ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้คุณได้เห็นสัจธรรมความเป็นจริงในชีวิตบ้างแล้วล่ะนะ เพราะว่าคุณถือดอกบัวอยู่ เห็นปะ เนี่ย ดอกบัวทั้งสองมือเลย แล้วก็แต่ละมือก็ มีพลังงานที่ดีอ่ะ หมายเลข28 8บวก2เท่ากับ10คือการเต็มคือเลข10เป็นเลขที่เต็มเป็นเลขที่สมบูรณ์ เป็นเลขที่ คนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ คุณมีพลังงานของความโชคดีอยู่เต็มร้อยแม่หมอบอกเลยมีพลังงานของความโชคดีเต็มร้อยคุณกำลังมีพลังงานที่จะดึงดูดความโชคดีเข้ามาในชีวิตอีกมากมาย เพราะคุณรู้เลยแหละว่าตัวคุณเองนี่แหละเป็นต้นกำเนิดของพลังงานที่จะดึงดูดอะไรก็ได้เข้ามาในชีวิต คุณจึงทำตัวเองให้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณทุกสรรพสัตว์ขอบคุณโลกใบนี้เนี่ยมันเป็นความสวยงามแบบนั้นน่ะแม่หมอเห็นถึงความสวยงามในจิตในใจของคุณแบบนั้น เรียกได้ว่ามีพลังตั้งแต่ใบแรกนะแล้วเป็นพลังแห่งความนุ่มนวลเป็นแสงสีทอง ถ้าเปรียบออร่าของคุณก็จะเป็นสีทองในช่วงนี้ ชัด เป็นออร่าของพลังงานสีทองสีแห่งความมั่งคั่งสีแห่งความอุดมสมบูรณ์สีแห่งความมั่นคง แล้วมาดูไพ่ทาโร่นะคะว่าขุมพลังอันยิ่งใหญ่ เอาเรียกว่าขุมพลังมันก็ดูยิ่งใหญ่อยู่แล้วเนาะเรียกได้ว่าเป็นขุมพลังเลยอะ ถ้าคุณเห็นนะถ้าคุณเอาออกมาใช้นะ คือมีอาวุธที่ยุทโธปกรณ์ที่ครบมืออะ แม่หมอไม่รู้ว่าคุณ รู้หรือยังคุณเห็นหรือยังแต่เท่าที่ไพ่ใบแรกออกมาแม่หมอว่าคุณรู้แล้วล่ะว่าขุมพลังอะที่ยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณคืออะไรแต่จะรู้มากหรือรู้น้อยหรือรู้ทั้งหมดหรือยังมาให้ไพ่ช่วยบอกนะคะ ขุมพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ8ถ้วย8ถ้วยคิงถือเหรียญ แล้วก็6ถ้วย <coughs> ขุมพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณที่แม่หมอเห็นนะคะ ที่แม่หมอสัมผัสได้เลยเนี่ย คุณเป็นคนที่มีจิตใจดี คุณเป็นคนที่ พูดตามความรู้สึกสัมผัสพลังงานของคุณน่ะคุณมาจากแหล่งพลังงานที่ต้นกำเนิดก่อนที่คุณจะลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ใบนี้คุณมาจากแหล่งที่อุดมสมบูรณ์มากๆคุณมาจากพื้นที่ ที่มีความเป็นสีเขียวที่มีความเป็นสีทองที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่มีความพรั่งพร้อม คุณเป็น พลังงานเขาจะเรียกอะไร being ก็ได้เนาะ เพราะว่าก่อนที่เราลงมาเราก็จะต้องมีพลังงานที่ไปสวมกายภาพอีกกายภาพหนึ่งในอีกมิติหนึ่งอยู่แล้วเนาะ เนี่ยกายภาพที่คุณลงมาเนี่ยแม่หมอสัมผัสได้ถึงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์คุณมาจากที่แห่งนั้นน่ะ ไม่ว่าคุณจะมาจากมิติไหนก็ตาม คุณมาจากแหล่งกำเนิดที่อุดมสมบูรณ์มากๆคุณมีจิตใจที่ดีคุณเป็นคนที่มีเมตตาคุณเป็นคนที่ คือมีความสุขคุณมีความรักติดตัวมา และขุมพลังที่แม่หมอเห็นมันคือความอุดมสมบูรณ์ทางด้านความรักความรู้สึก และความอุดมสมบูรณ์ ที่ว่าเป็นการถึงพร้อมอ่ะ คือคุณเหลือเฟือ คุณรู้ว่าคุณไม่ขาดแคลน ในใจของคุณ มันเปี่ยมล้น มันเปี่ยมล้นไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ นี่คือ ขุมพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะ บางคนอาจจะรู้ตัวแล้ว แต่บางคนถ้ายังไม่รู้ตัวนะ ให้รู้ไว้เลยว่า คุณน่ะซ่อนความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ขุมพลังที่ มันมีแต่ความเปี่ยม ล้น ในความรู้สึก จิตของคุณน่ะระดับลึกเข้าไปในจิตจริงๆเนี่ยเป็นจิตที่มีเมตตามากๆ ถ้าเกิดชีวิตของคุณในช่วงนี้ มันมีความขัดสนมันมีความท้าทายเกิดขึ้นน่ะ มันก็แค่ช่วงของชีวิตความเป็นมนุษย์ แต่มันไม่ใช่ช่วงของจิตวิญญาณของคุณนะ จิตวิญญาณของคุณเดิมๆจริงๆเนี่ยแม่หมอเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์แบบเยอะมากๆอ่ะแล้วเหมือนเป็น แม่หมอจะเปรียบเทียบคุณยังไงดีอะ แม่หมอเปรียบเปยเฉยๆนะ คุณเหมือนเป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์อะ ในศาสนาต่างๆในความเชื่อต่างๆเขาก็จะมีเทพ แห่งความอุดมสมบูรณ์ของเขาใช่ไหม นั่นแหละคุณเปรียบพลังงานของคุณอะเปรียบเหมือนจิตวิญญาณแห่งความอุดมสมบูรณ์อะ ถ้าเปรียบเทพอะก็จะมีอะไรมั่งล่ะ เทพแห่งความมั่งคั่งก็จะฮินดูก็พระพิฆเนศเนาะ พระพิฆเนศใช่ไหมที่เด่นๆแล้วมีอะไรอีกแม่หมอก็ ไม่แน่ใจนะเพราะจริงๆแม่หมอมีความรู้น้อยมากในเรื่องนี้ <laughs> แต่แม่หมอพยายามจะยกตัวอย่างอ่ะ พยายามจะยกตัวอย่างอ่ะแล้วทางกรีกทางอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นเทพอะไรอ่ะนั่นแหละ ทางอียิปต์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งอ่ะบุคลิกในจิตของคุณจะเรียกบุคลิกเหรอ ข้างในของคุณอ่ะมีลักษณะเป็นแบบนั้นน่ะ ขุมพลังที่ซ่อนอยู่เป็นแบบนั้นน่ะเอาเป็นว่า คุณนะถ้าจะเนรมิตความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในชีวิตง่ายมาก ให้รู้ตัวไว้เลย มันคือขุมพลังที่ดึงดูดความมั่งคั่งได้ง่ายมาก ดีจังเลยอะแล้วไม่ใช่เป็นความโลภนะคุณขอบอกเลยนะความโลภมันเป็นความหนัก มันเป็นความหนักมันเป็นความหน่วงสังเกตถ้าโลภอะมันจะหนักแล้วก็หน่วงแต่ถ้าเกิดคุณดึงดูดความมั่งคั่งมันจะเบามันจะสบาย มันจะเหลือเฟือมันจะเหลือเฟือคำว่าเหลือเฟือ คำว่าเท่าไหร่ก็ไม่หมดน่ะนั่นแหละคือคุณจะดึงดูดแบบนั้นเลยเท่าไหร่ก็ไม่หมด คนที่ยิ่งใช้ไป ยิ่งได้เข้ามาเนี่ยคุณเป็นแบบนั้นนั่นคือขุมพลังของคุณให้รู้ไว้เลยนะ มาดูให้ไพ่บอกต่อ ไม่ว่าจะ ใช้ชีวิตแบบไหน ไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องอะไร คุณดึงตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้นแล้วเข้าสู่ความมั่งคั่งได้ตลอดอะ จริงๆเป็นแบบนั้นแหละ ไว้เนื้อเชื่อใจตัวเองนะ เพราะพลังงานมันเด่นมาก พลังงานคือชัดมากนะคะ แล้วก็ราชินีถือไม้เท้า ราชินีถือ The World The Sun ใช่ไหมไพ่ใบนี้คือไพ่ The Sun อะ The Sun อะ ออก2วันละ อู้ คุณเห็นไหม คุณเห็นไหมแม่หมอจะถาม บางคนบอกว่าเห็นอะไรแล้วแม่หมอบอกมาสิ แล้วก็5เหรียญ สิ่งที่แม่หมอเห็นแต่คุณอาจจะไม่เห็นเพราะไพ่ใต้สำรับเป็น5เหรียญ สิ่งที่แม่หมอเห็นคือความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์เศรษฐี เศรษฐีรวยทรัพย์อริยทรัพย์ภายนอกภายในคืออะไรเขาเรียกว่ามั่งคั่งอ่ะแม่หมอจะไม่รู้จะสาธยายคำไหนที่มันอุดมสมบูรณ์มากๆ abundance ตั้งแต่ใบแรกแล้วที่ไพ่ใบนี้ขึ้นอ่ะ คำว่า abundance เนี่ยคำว่าเนี่ย คือมันเป็นความอุดมสมบูรณ์คือสูงสุดแต่ทำไมตัวคุณรู้สึกว่ามันไม่จริงล่ะทำไมตัวคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่หรอกแม่หมอฉันไม่ได้มีขุมพลังในการดึงดูดเงินเลยฉันขาดแคลนอยู่ตอนนี้ฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คุณเชื่อไหมที่คุณรู้สึกแบบนี้ เป็นเพราะว่า คุณมองไม่เห็นความเป็นจริง คุณมองไม่เห็นความเป็นจริงว่าจริงๆแล้วว่า คุณมีขุมพลังที่ดึงดูดทรัพย์ได้มหาศาลจริงๆ มันมีอะไรบางอย่างที่ปิดคุณอยู่ มันมีอะไรบางอย่างที่กั้นคุณอยู่และอะไรบางอย่างไม่ใช่สิ่งอื่นมันคือ mindset ของคุณ อะไรบางอย่างไม่ใช่คนอื่นไม่ใช่สิ่งอื่นใดๆเลย ไม่ใช่คำว่าเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรทั้งสิ้นแต่มันคือ mindset สิ่งที่บดบังตัวตนของคุณที่มันเป็นความถึงพร้อมในระดับพลังงานขั้นสูงสุดในเรื่องของความมั่งคั่งเนี่ยมันเป็นขุมพลังมันเป็นขุมทรัพย์ที่ตัวคุณมี ที่มันยังซ่อนอยู่แม่หมอเชื่อได้ว่ามันยังซ่อนอยู่เพราะอะไร เพราะว่ามีไพ่5เหรียญยังมีบางคนรู้สึกว่ามันไม่ใช่แม่หมอฉันคงไม่ใช่เป็นเศรษฐี ฉันคงไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นจริงๆแล้ว ที่คุณไม่ได้เป็นขนาดนั้นเพราะคุณบอกว่าคุณไม่ได้เป็นขนาดนั้น นั่นคือคำสั่งของจิตของคุณว่าฉันคงไม่ได้เป็นขนาดนั้นใครสั่งล่ะคุณสั่งเอง คุณต้องกล้าที่จะสั่งตัวเองว่าฉันนี่แหละคือขุมพลังแห่งทรัพย์ ฉันนี่แหละคือขุมพลังแห่งความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์คุณต้องกล้าบอกกับตัวเองกล้าสั่งกับตัวเองแบบนั้นแล้วก็กล้าเปิดขุมพลังนี้ ไม่ใช่ความโลภมันคือความเบา บางคนเข้าใจ ว่าโอ้โหจะรวยคือความโลภเห็นคนอื่นๆเนี่ยอย่างแม่หมอวันนี้แม่หมอพูดถึงเรื่องความมั่งคั่งเพราะไพ่ออกมาแบบนั้นทั้งหมด แม่หมอไม่สามารถที่จะพูดอะไรอื่นใดได้เลย และถ้ายังมีบางท่านที่ยังรู้สึกว่าความรวยคือสิ่งที่เป็นบาปหรือความรวยคือสิ่งที่โลภความรวยคือสิ่งที่ปิดกั้นไม่ให้เราตื่นรู้คุณคิดผิด คุณคิดผิด เพราะว่าในยุคสมัยจริงๆถ้าเป็นศาสนาพุทธในยุคพระพุทธเจ้าท่าน ก็มีลูกศิษย์เป็นกษัตริย์ท่านก็มีลูกศิษย์เป็นมหาเศรษฐีเยอะแยะมากมายเหลือเกิน ลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็เป็นมหาเศรษฐีและคนที่ร่ำรวย ไม่ใช่แค่เฉพาะคนยากจนดังนั้นโอกาสที่จะตื่นรู้โอกาสที่จะประสบความสำเร็จโอกาสที่จะเป็นอริยะ จิตเบิกบานผ่องใส ไม่ใช่เพราะรวยหรือจน ไม่ใช่จิตของคุณมีความพูดบ้านๆน่ะจิตรวยจิตเศรษฐี คุณมีแต่อะไรไปบังไว้ก็คือ mindset นี่แหละแม่หมอชัดเลยแหละ รู้สึกชัดเลยว่ามันเป็นแค่ mindset ของคุณว่าคุณไม่สามารถเป็นขนาดนั้นน่ะ จริงๆอะคุณเป็นขนาดที่คุณต้องการเลย คุณอาจจะไม่ได้เป็นขนาดที่แบบโอ้ ธุรกิจฉันเป็นธุรกิจ รถสปอร์ตไม่มันอาจจะไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่ได้สัมผัสได้ถึงอย่างนั้นก็คุณก็อย่าไปเปรียบเทียบ คุณอยากได้แค่ไหนคุณก็ได้เท่านั้นแหละ เข้าใจไหมคุณอยากได้เท่าไหนคุณได้เท่านั้นเลย ดังนั้นความรู้สึกของคุณบางคนอาจจะรู้สึกฉันอยากได้สักล้านนึงเนี่ยคุณก็ได้ คุณต้องสัมผัสมันให้ได้เท่านั้นเอง แต่บางคนบอกว่าฉันอยากร้อยล้านพันล้านอะ แต่เรายังไม่เคยสัมผัสตรงนั้นเลยอะเราก็รู้สึกว่าเราไปไม่ถึงเราทำไม่ได้ คุณกระเถิบสิ กระเถิบจิตของคุณกระเถิบ mindset ของคุณคุณมีแสนนึงคุณอยากได้ล้านนึงคุณก็กระเถิบ คุณมีแสนนึงคุณสัมผัสแสนนึงได้แล้วเนี่ยคุณก็ไปอีกล้านนึงอ่ะโอเคฉันจะเอาอีกล้านนึงฉันปรารถนาล้านนึงเพื่ออะไรเพื่อจิตใจให้ฉันมีความสุขมีความเบิกบานและผ่อนคลาย สบายใจฉันอยากที่จะเป็นผู้สอนฉันอยากจะเป็นครูแบบสบายใจฉันอยากเป็นผู้ให้ฉันอยากช่วยเหลือคนอื่นแบบสบายใจดังนั้นฉันมีเงินล้านฉันคิดว่าฉันจะทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุด และช่วงระหว่างรอเงินล้านคุณก็ทำหน้าที่ของคุณไปด้วย แล้วเงินล้านก็จะมาหาคุณเอง แต่บางคนบอกว่าไม่ต้องการเงินหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรอริยทรัพย์ภายในของคุณก็จะเพิ่ม มากขึ้นมากขึ้นตามที่คุณต้องการ ขุมพลังที่ มีคุณค่าและแบบเป็นขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวของคุณเนี่ยเป็นขุมพลังแห่งการเรียกทรัพย์เป็นขุมพลังแห่งการเรียก การโกยการเนรมิต คุณมี คุณอยากเนรมิตชีวิตของคุณให้เป็นแบบไหนคุณได้แบบนั้น บางคนไม่ชอบเงินตรา ต้องถามตัวเองไม่ชอบจริงหรือเปล่า ถ้าไม่ชอบจริงๆ ก็ไม่เป็นไรเนรมิตเรื่องอื่น แต่ถ้ายังรู้สึกว่ามันยังขาดแคลนอยู่แต่ปฏิเสธตัวเองว่าตัวเองชอบเนี่ย มันจะย้อนแย้งแล้วมันจะสวนทางแล้วมันจะต้านกันอยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้คุณอึดอัด มันจะทำให้คุณแบบ คับข้องใจอ่ะ ดังนั้นเปิดเผยความรู้สึกของตัวเอง คนที่เขามาสอนเราทุกๆคนน่ะ เขาล้วนมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ทั้งครูบาอาจารย์เขาก็มั่งคั่งอริยทรัพย์ คือมั่งคั่งเหลือเฟือกันทั้งหมดอ่ะ ทั้งหมดเลย คนที่เขาสอนเราอ่ะเขาไม่ได้เป็นยาจก เขาไม่ได้เป็นคนที่ขาดแคลน เขาไม่ได้มีปัญหาชีวิต ดังนั้นสิ่งที่แม่หมอบอกไปเนี่ย ขุมพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณน่ะ คือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ แต่อย่าเอาไปวัดค่าในเรื่องของชั้นความรวยคือตรงนั้นแบบนี้แม่หมอพยายามจะอธิบายให้เข้าใจสำหรับคนที่พยายามปิดกั้นเงินอยู่แต่ตัวเองก็อยากได้นะ อย่างนี้เราแก้ไม่ถูกจุดอะเราแก้ไม่ถูกจุด ดังนั้นเราต้องแก้ให้ถูกจุด โอ้โห แล้วมันเป็นเรื่องอะไรที่เยอะ มันเป็นเรื่องอะไรที่แก้ มันเหมือนจะไม่ยากนะ มันเหมือนจะแก้แค่ mindset ง่ายๆนะ แต่การที่จะเปลี่ยนใจหรือเปลี่ยน mindset ของเราที่มันถูกฝังไว้ในจิตในใจเราเนี่ย ชุดข้อมูลเนี่ยมันยากเหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่เริ่มที่จะเปลี่ยนชุดข้อมูลของเราใหม่เนี่ย เราจะไม่เจอขุมพลังของเราเลย เป็นแบบนั้น คุณมีในลักษณะแบบนั้น ขุมพลังของคุณเป็นคนที่เนรมิตอะไรก็ได้เนี่ย วันนี้คือมันชัด วันนี้คือมันชัดมากๆอ่ะ สีทองอลามเลย แล้วความมั่งคั่งคือสีเขียวอ่ะ คือมาแบบทองกับเขียวอ่ะ แล้วก็ passion ด้วยสีแอบสีแดงหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้ คุณไม่มีตกอับหรอก คุณไม่มีลำบาก คุณแบบ flow เลย ถ้าคุณเปิดขุมทรัพย์ของคุณตรงนี้ ขุมพลังของคุณตรงนี้ได้นะ มันไม่มีความเดือดร้อนอะไรเข้ามาเลยอ่ะ มันมีแต่ความสนุก มันมีแต่การเรียนรู้ มันมีแต่การเพิ่มพูน การเติม คุณคิดว่าคนรวยเขามีเงินแล้วเขาจบหรอไม่ คนที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แล้วมันจบหรอไม่ เงินอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างของเขาในวันที่เขามีพร้อม แล้วคุณไม่อยากเป็นคนที่เป็นแบบนั้นหรอ วันหนึ่งอ่ะ ตอนนี้นะ หนึ่งแม่หมอบอกก่อน เราอย่าแอนตี้คนที่เขาสอนความมั่งคั่งนะ เพราะว่าตอนนี้เรายังอาจจะรู้สึกว่าในเมื่อคุณสอนนะคุณรวยแล้วนี่ คุณยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะต้านอย่างนี้ใช่ไหมเอาจริงๆอ่ะ คุณตอนนี้คุณก็ไขว่คว้าไปสู่ความมั่งคั่งก่อน พอไปถึงความมั่งคั่งสูงสุดอ่ะ คุณจะเข้าใจเองว่าเงินน่ะมันไม่ได้จำเป็นทุกอย่าง แต่มันคือเสาหลักที่ค้ำยันความเป็นมนุษย์ เพื่อไม่ให้เดือดร้อน เพื่อไม่ให้คนที่เรารักเดือดร้อน แล้วก็เพื่อให้เราทำภารกิจได้ราบรื่น มันไม่ใช่สิ่งน่ารังเกียจ แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่โอ้โหจะต้องจำเป็นทั้งหมดในชีวิตของเรา มันไม่ใช่ มันต้องมีความสมดุล มันต้องมีความเป็นกลาง มันต้องมีความเป็นหยินหยาง คุณต้องเข้าใจตรงนั้น อย่าดิ่งไป ในการต้านนะใครเห็นใครเขาบอกมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เราก็ซึมซับมันรู้สึกดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเนี้ยอย่าไปต้านว่าคนจนคือถูกคนรวยคือผิด คนนั้นถูกคนนี้ผิดไม่เราต้องสมดุลเราต้องเป็นกลางแต่เราต้องเลือกความเบิกบานอะ ความเบิกบานจิตของเราไปเบิกบานตรงไหนให้เลือกตรงนั้นทำไมแม่หมอถือบอกเบิกบานเพราะว่าอย่างน้อยเรามีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เราไม่เดือดร้อนนะมันเบิกบานแล้วมันทำงานได้เต็มที่ เรื่องนี้ แม่หมอพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองแม่หมอถึงบอกกับคุณได้แม่หมอไม่ได้เป็นคนที่รวยหรือเรียกตัวเองว่าเป็นคนที่โอ้โหฉันเป็นเจ้าของธุรกิจอันดับหนึ่งของประเทศอันดับหนึ่งของโลกของจังหวัดไม่ใช่เลยแต่แม่หมอมีความมั่งคั่งในตัวเองสูงมากๆแม่หมอรู้สึกอิ่มเอมใจทุกครั้งแม่หมอรู้สึกว่าตัวเองได้อยู่ในสถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆแต่ทั้งที่แม่หมอเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง บ้านที่แม่หมออยู่ก็บ้านนอก บ้านที่แม่หมออยู่ก็อยู่กับเกษตรแต่แม่หมอโคตรโชคดีที่แม่หมอมีความมั่งคั่งอยู่ในจิตในใจแม่หมอไม่ได้ปฏิเสธความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เลย ไม่ได้ปฏิเสธเลยมันคือฐานสำคัญมันคือเสาค้ำยันความสบายใจในความเป็นมนุษย์และการทำภารกิจ นั่นคือสิ่งที่คุณควรคิดแล้วก็วิเคราะห์เราไม่ต้าน เราไม่ต้าน นี่คือสิ่งที่จำเป็นนี่คือขุมพลังของคุณเลยนะมาดูอีกสัก3ใบไพ่สำหรับนี้ก่อนที่จะไปไพ่ออราเคิลนะคะจริงๆว่าจะไม่เปิดแล้วล่ะ แต่จะเปิดก่อนดีกว่า ไพ่ใบนี้คือ เนี่ยมันขึ้นมาเมื่อกี้เนาะใต้สำรับมันขึ้นมาเมื่อกี้ใต้สำรับ The Emperor อำนาจ คุณต้องเนี่ยคุณต้องที่มันซ่อนอยู่อะขุมพลังอะ The Emperor อะคือขุมพลังที่ซ่อนอยู่ The Emperor คือจักรพรรดิ คนที่มีอำนาจสูงสุด คุณน่ะซ่อนอำนาจสูงสุดในตัวเองไว้อะดังนั้นน่ะ พึดอย่างเงี้ยอย่างไพ่เขาบอกนั่นแหละ จงฉีก mindset อะไรที่มันดองตัวตนของคุณไว้อะออกซะ แล้วหันมาเจอความเป็นจริงที่ทรงพลังมากๆของคุณ5เหรียญ อย่าคิดว่าเราจะรอความมั่งคั่งจากคนอื่นไม่เราเป็นคนสร้าง เราจะสั่งความมั่งคั่งในตัวฉันฉันจะสั่งเธอให้เงินเข้ามาฉันจะสั่งเงินฉันจะสั่งโอกาสดีๆแต่เราจะไม่รอเราจะไม่แบมือขอเมื่อไรโอกาสดีๆจะเข้ามาคุณมีดีกว่านั้นคุณมีดีกว่าการที่ร้องขอแต่คุณมีดีถึงขนาดคุณสั่งได้คุณเนรมิตได้ แล้วเกิดขึ้นเร็วด้วยจริงๆถ้าคุณเนรมิตถ้าคุณเปลี่ยน mindset ของคุณให้แบบลองดูสักตั้งสิว่ามันไม่ได้เสียตังอะไร ลองดูก็ไม่เสียสตังค์นะลองดูเรื่องนี้ไม่เสียตังค์เลยนะไม่เสียตังค์ไปอะไรเลยอ่ะคือแค่เราเปลี่ยน mindset อ่ะแค่นั้นเองอ่ะฝึกมันวันแรกอ่ะวันแรกมันจะไม่ มันอาจจะขัดขัดเขินๆนะให้คุณ21วัน21วัน21 2112เนี่ยเป็นตัวเลขที่คุณใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ดีที่สุดเลย21วันหรือ12วันอะไรก็ได้ทำแบบเดิมๆซ้ำๆคิดแบบเดิมๆซ้ำๆอ่ะมันจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วและไว คือคิดในแง่บวกคิดในแง่ดี ถ้าคุณคิดในแง่บวกแง่ดีคิดในความมั่งคั่งคิดอะไรก็ได้ในความอุดมสมบูรณ์และแม่หมอเชื่อได้ว่า คลิปทาง YouTube เนี่ยที่เขาสอนเกี่ยวกับความมั่งคั่งเนี่ยเยอะมากๆสอนปลดล็อกทางด้านการเงินเยอะมากๆแม่หมอก็เคยมีทำไว้เหมือนกันนะปลดล็อกทางด้านการเงินก็ลองเสิร์ชหาได้ ก็ประมาณนั้นนะเราไปหาข้อมูลแล้วเราเปลี่ยนแล้วก็มีน้องอยู่คนนึงที่เขาทำเกี่ยวกับเสียงสั่งจิตอะไรอย่างเงี้ยน้องน่ารักน่ารักหน่อยแม่หมอไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออลิสน้องอลิสใช่ เนี่ยไปลองไปฟังนะคือมันสบายใจอะคุณฟังไปเรื่อยๆอะฟังน้องเขาทุกวันอะเช้าตอนหลังอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ก่อนนอนเนี่ยเดี๋ยวแม่หมอจะแชร์ไว้ให้ละกันแชร์ไว้ ที่ชุมชนนะให้ฟัง ก็เป็นอะไรที่ช่วยให้คุณได้ปลุกพลังในตัวขุมพลังในตัวของคุณในเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยด้วยนะคะแต่ดูใต้สำรับสิ ใต้สำรับเป็น Temperance Temperance เดี๋ยวแม่หมอขอขยายThe Tower จริงๆด้วย คือหนึ่งดาบอะคือ mindset ของคุณ คุณจะต้องปรับตัวเองให้เข้าสู่ขุมพลังนั้นให้ได้นะปรับจูนให้ได้เลยนะ Temperance เนี่ยคือการจูนอ่ะคุณจะต้องจูนเข้าไปในจิตของคุณอ่ะเหมือนโค้ชไหมแม่หมอพูดเหมือนโค้ชแต่จริงๆอ่ะโค้ชเขาก็สอนในเรื่องที่ให้เราทุกคนอ่ะมันมีความอุดมสมบูรณ์ให้เราปลดล็อกได้ถ้าเราไปแอนตี้นะจริงๆเขามีจริงๆอ่ะเราแอนตี้ไม่ได้ถ้าเรามีปัญหาเราฟังเราไม่ต้องไปเข้าอะไรก็ได้แม่หมอไม่ได้แนะนำให้คุณไปอะไรเงี้ยแต่บรรดาที่เขาสอนเนี่ยบุคคลต่างๆเนี่ยคุณจะเรียกเขาว่าโค้ชหรือครูหรือคุณจะเรียกเขาอะไรก็ได้เนี่ยถ้าคุณเก็บเอาส่วนที่มันเป็นประโยชน์จริงๆอ่ะแล้วมันก็เป็นประโยชน์จริงๆด้วยนะมาใช้อ่ะแล้วคุณจะปลดล็อกได้ จริงๆแม่หมอก็เมื่อก่อนสมัยก่อนนะฟังเพราะเรารู้สึกว่าเอาฉันไม่อยากมีปัญหาทางด้านการเงินอะไรอย่างเงี้ยลองฟังซิฟังแล้วเราปฏิบัติซิเฮ้ยมันเขาสอนฟรีอ่ะสอนฟรีก็ลองปฏิบัติฟรีๆเห็นผลจริงๆเห็นผลลัพธ์จริงๆด้วยการเปิดใจไม่ใช่ว่าแม่หมอจะเป็นคนโลภนะเขาแม่หมออยากทำภารกิจแม่หมออยากมีความสบายใจถ้าเราไม่มีความสบายใจในเรื่องการเงินหรือความมั่งคั่งในชีวิตเลยเนี่ยเราจะไปทำอะไรได้เต็มที่ เราจะไปใช้ชีวิตช่วยเหลือหรือสร้างประโยชน์อะไรให้คนอื่นได้เต็มที่ มันไม่เต็มที่ ดังนั้นแม่หมอปฏิญาณกับตัวเองว่าฉันจะต้องปลดล็อกทางด้านการเงินให้ได้ แล้วมันก็ได้จริงๆ แม่หมอถึงพยายามที่จะบอกกับคุณว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน ในการที่เราจะเข้าสู่ภารกิจได้แบบราบรื่นมากขึ้น คุณไพ่ใบนี้บอกให้คุณนะเอาขุมพลังของคุณคืนมานะ ขุมพลังที่มีมากๆของคุณนะคุณเอามันออกมาให้ได้ ไพ่บอกเอาออกมาให้ได้ ยังไงคุณก็ต้องงัดเอาออกมาให้ได้ ในเมื่อมันมีของดีติดอยู่ในจิตของคุณแล้วเนี่ย คุณเอาออกมาเถอะ คุณโชคดี คุณโชคดีมากๆ ไพ่แต่ละใบนี่คือเป็นไพ่ที่ส่งพลังนะ แม่หมอว่าส่งพลังมากๆ แล้วก็คุณน่ะจะมีส่วน คุณจะมีส่วนช่วยให้ทุกๆคนน่ะได้ให้เขาได้ปลดล็อกได้ด้วยนะ เอาเป็นว่าที่เห็นแบบชัดนะ ที่เห็นแบบชัดๆเลยเนี่ย คุณเป็นหนึ่งในบุคคลที่จะมาทำให้ผู้คนอื่นๆน่ะ เขาได้มีความสุข ได้มีความมั่งคั่ง ได้เติบโต ได้มีความอุดมสมบูรณ์ทางจิตทางใจ คุณเป็นคนที่มีจิตใจดี คุณเป็นคนที่แม่หมอสัมผัสได้ถึงความดีหรือคนดีคนที่จริงใจอ่ะ คุณไม่ได้ หวังผลประโยชน์อะไรที่แบบทับซ้อนแอบแฝง หรือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร เห็นแก่ตัวอะไรไม่มีเลยอ่ะ ไม่มี การที่คุณจะ ปลดล็อกขุมพลังของคุณเนี่ย งัดเอาขุมพลังของคุณออกมาได้เนี่ย วันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยนะ พอคุณเอาออกมาได้ปุ๊บเนี่ย คุณจะเอาขุมพลังตรงนี้ไปช่วยเหลือคนอื่นน่ะ หรือการที่คุณจะไปเป็นคนที่นำทางคนอื่นน่ะ หรือจะเก็บตังค์คนอื่น อย่าได้รู้สึกผิด นั่นเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน บางคนแบบรู้สึก เฮ้ย ฉันอยากบอกคนน่ะ อะไรอย่างเงี้ยบอกก็บอกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เราลองทำส่วนที่เป็นรายได้ซิหรือการที่เข้า อันนี้แม่หมอพูดถึงคนที่เป็นโค้ชหรือทำคอร์สนะ จริงๆ ทุกคนจะถูกแอนตี้ ทุกคนจะถูกแอนตี้ว่าแอบแฝงผลประโยชน์จริงๆ แล้วเขาก็ทำมาหากินนั่นแหละนะ เพื่อสิ่งที่จะค้ำจุนชีวิตของเขาให้เขาได้ทำภารกิจได้เต็มที่ นี่คือส่วนที่แม่หมอมองนะ แม่หมอไม่ได้แอนตี้กลุ่มคนครูอะไรแบบนี้เลยนะคะ คุณอาจจะเป็นในนั้นที่พูดเนี่ย แล้วบางคนนะที่เข้ามาสู่จิตวิญญาณใหม่ๆอ่ะ จะรู้สึกเคอะเขินในการที่จะเก็บ รู้สึกว่าผิดที่จะได้ตังค์ รู้สึกผิดที่จะเก็บตังค์เพื่อค่าคอร์สอะไรอย่างเงี้ย จริงๆคุณไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรหรอก คุณก็เก็บไปเถอะตามสมควรของคุณน่ะ คนของคุณที่จักรวาลบอกแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะมาหาคุณน่ะ เดี๋ยวเขาก็เข้ามาเอง เดี๋ยวเขาก็จะเข้ามาเอง และการที่คุณน่ะนะ การที่คุณจะ จะทำอะไรสักอย่างในอนาคตข้างหน้าบอกถึงอนาคตเลยนะเพราะขุมพลังนี้ได้ใช้ประโยชน์แน่ต้องส่งต่อแน่ ได้ใช้ประโยชน์ข้างหน้าเนี่ยคุณก็จะเป็นเขาเรียกว่ารวบรวมเอาพลังงานที่ใกล้กันมา อยู่ในเซตของคุณแล้วคุณก็จะช่วยเขาไปทีละเปาะทีละเปาะได้ถ้าคุณไม่ทำคอร์สคุณจะช่วยเขาได้ไม่ได้เยอะเพราะมันจะกระจาย มันจะกระจายโอ๊ยแม่หมอพูดอย่างนี้อาจจะมีบางคนไม่ชอบนะแต่พลังงานมันอยากให้แม่หมอพูดแบบนั้นจริงๆอาจจะมีคนไม่ชอบแม่หมออีกว่าแม่หมอพูดพลังงานมันมีเยอะในช่องของแม่หมอแม่หมอต้องขออภัยด้วยบางครั้งอะที่พูดอะไรออกไปเนี่ยจริงๆแล้วคนที่เข้ามาชมคลิปนี้คุณมีขุมพลังที่เรียกว่าความอุดมสมบูรณ์ยิ่งใหญ่มหาศาลมากๆเลยความมั่งคั่งในจิตในใจทั้งอริยทรัพย์ภายนอกและภายในและพอคุณหาเจอปุ๊บเนี่ยคุณจะได้เอาออกให้คนอื่นได้ด้วยอ่ะแล้วการเอาออกให้คนอื่นมันก็มีทั้งเอาออกไปฟรีแล้วก็เอา มีเก็บตังค์หรือคุณจะทำหนังสือหรือคุณจะอะไรก็ได้อ่ะคุณทำไปเถอะนั่นคือการขยายนั่นคือการกระจายเป็นสิ่งที่จักรวาลเป็นสิ่งที่โลกใบนี้หรือใดๆก็ตามที่เขาจะคุณจะนิยามเขาชอบให้มนุษย์ได้มีการตื่นรู้เขาชอบให้มนุษย์ได้มีการพัฒนาเขาชอบบุคคลที่ช่วยให้มนุษย์เนี่ยได้พ้นทุกข์เพราะมนุษย์คือสิ่งที่ถ้าเป็นความเชื่อนะมนุษย์คือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาให้มาอยู่ในโลกมายาแห่งนี้ให้มาเล่นเกมแล้วใครล่ะที่เขาเป็นผู้สร้างเขาก็ต้องการให้สิ่งที่เขาสร้างเนี่ยลูกจะเรียกว่าลูกก็ได้อะลูกๆของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพและใครที่จะมาทำให้ลูกๆของเขามีประสิทธิภาพเขาหนุนเต็มที่ นี่แหละคือสิ่งที่จะปลดล็อกคุณได้ด้วย คุณไม่โลภแม่หมอเชื่อใจว่าคุณไม่โลภคุณไม่ได้หลอกลวงแล้วมันก็มีเหมือนกันนะที่เป็นคุณก็ดูเอาเนาะอะไรที่ดูแล้วเรารู้สึกว่า มันมีความจริงใจแล้วเราได้ประโยชน์ จริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นฟรีวิวของพวกคุณอยู่แล้วสำหรับ คุณที่จะเลือก ใช้ชีวิตนะคะแม่หมอก็ขอพูดไว้แค่นี้แล้วกันเพราะว่าในวันนี้มันจะอิงไปทางแบบ อิงไปทางสีทองเลยอิงไปทางสีเขียวอะ จักระสีทองอะออร่าสีทองออร่าแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แล้วก็สีเขียวมันเป็นออร่าก็ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์สีเขียวเป็นสีของ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทางประเทศจีนเนาะแล้วก็อีกหลายๆหลายๆประเทศเลยสีเขียวเป็นสื่อตรงนั้นแล้วก็สีทองด้วยเนี่ยมันเกิดขึ้นกับพลังงานของจิตของคุณน่ะมันคือขุมพลังของคุณน่ะยังไงก็เลี่ยงไม่พ้นหรอกเรื่องนี้ชีวิตของคุณก็เลี่ยงไม่พ้นที่คุณจะเกิดมามั่งคั่งอ่ะแม่หมอบอกได้เลยนะคะก็วันนี้คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ